สวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับมีเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับขนาดสิบเก้าเม็ดนะครับมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่น บาทถ้วนๆนะครับพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้นะครับวันนี้นะครับมาดูกันหน่อยว่าทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่สภาพผิวเดิมดีนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ นี่ฮะ สภาพเหรียญเนี่ย สมบูรณ์ดีมากนะครับด้านหลัง นี่ แล้วผิวดีด้วยนะครับองค์นี้ผิวพรรณดีมากๆนะครับผิวเดิมดีนะครับ องค์นี้เนี่ยที่ผมเปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนื่องจากนะครับหมุนเงินหมุนทองสิบเก้าเม็ดเหรียญนี้นะครับซึ่งปกติสวยๆเนี่ย สองหมื่น บวกลบต้องมีนะฮะบวกบวกได้เลยนะฮะ องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูหน่อยว่าเหรียญเนี่ยเขามีการปั๊มมานะครับแล้วก็มีรอยยับเล็กน้อยนะครับนี่ฮะเป็นรอยเส้นตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยฮะ นี่ นิดเดียวนะครับเนี่ยฮะที่เห็นเป็นรอยเนี่ยนะครับ อันนี้โค้ดเต็มนะครับนี่จมูกดีด้วย นี่ครับบริเวณหน้าตานะครับ นี่ โค้ดเคิร์ดชัดเจนนะครับ เรียบร้อยหมดเลยนะครับก็จะมีแค่มุมตรงซ้ายมือเรานะครับขวามือหลวงปู่นะครับแค่มุมเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาพระเครื่องนะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองรุ่นนี้อยู่เนี่ยอยากได้ไว้บูชานะครับ รับได้จัดไปครับเอาเป็นว่าราคาแบบนี้ไม่มีบ่อยๆแน่นอนครับ ขนาดสิบแปดเม็ดหนาเองเนี่ยยังหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ องค์นี้ผมได้มาไม่ไม่แรงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับขอคนรับได้นะครับนี่ฮะ โลหะอาจจะรีดไม่เรียบนะครับแล้วเข้าไปปั๊มเนี่ยก็มีรอยตรงที่ผมซูมให้เมื่อกี้นิดหน่อยนะครับก็แบ่งกันไปบูชานะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็จัดไปได้เลยนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็น เหรียญโล่นะครับหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อเงินลงยาสีเหลืองปีศูนย์เก้านะครับห่วงเดิมเนี่ยไม่อยู่นะครับเขาตัดไปนะครับสภาพน่ารักดีนะครับสวยๆเนี่ยเอาว่าเป็นหมื่นนะครับหลายหมื่นนะครับองค์นี้ยาดียาเดิมอยู่นะครับน่ารักดีนะครับก็ห่วงไม่มีสภาพน่ารักแบบนี้แบ่งกันไปนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งให้นะครับโทรมาปิดก่อนได้เลยนะครับใครที่อยากได้พระเครื่องนะครับหลวงปู่หมุนและเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมไว้บูชาเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามทักทายกันมาได้นะครับผมปิดให้อีกหนึ่งองค์นะครับปิดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อดินเผานะครับทาทองเคลือบแลกเกอร์นะครับแบบนี้นะครับจัดสร้างสามร้อยองค์โดยประมาณนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้ว สภาพคมชัดสวยเดิมๆนะครับใต้ฐานเนี่ยจะมีจิ้มโค้ดสองโค้ด นี่ฮะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับองค์นี้สภาพสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับนี่ฮะใครมองหาอยู่นะครับองค์นี้ผมเปิดแบ่งให้นะครับที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับอยากได้เท่าไหร่โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับพิจารณาพระแต่ละองค์ให้ดีนะครับผมเปิดในราคาพิเศษให้เลยนะครับอ่ะมาถึงในองค์ต่อไปนะครับองค์นี้นะครับเป็นตลับสีผึ้งนะครับเสาห้าบูชาครูปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หมายเลขแปดศูนย์แปดนี่โค้ดบัวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่โค้ดบัวนะครับ นี่ หมายเลขแปดศูนย์แปด นี่ฮะ นี่สภาพเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ แล้วการส่องของกล้องตัวนี้ชัดมากครับใครยังไม่มีกล้องไว้ใช้นะครับนี่ฮะหกร้อยหกสิบบาทพร้อมจัดส่งให้ด่วนๆนะครับ สภาพขององค์นี้เรียบร้อยดีนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะครับ กล้องส่องพระนะครับเอาไว้ต่อยอดดูพระเครื่องได้นะครับใครยังไม่มีนะครับพร้อมจัดส่งให้นะครับหกร้อยหกสิบบาทนี่ฮะ ตลับสีผึ้งนะครับด้านในมีสีผึ้งเต็มและพระปกใบมะขามอยู่ตรงนี้นะฮะ มีพระปกใบมะขามอยู่ด้วยสีผึ้งเต็มนะครับ นี่ ได้ถึงสามอย่างเลยนะครับมีสีผึ้งอยู่ด้านใน ปกใบมะขามรวมถึงตลับนะครับนี่ฮะหมายเลขแปดศูนย์แปด วันนี้นะครับ เปิดแบ่งเพื่อนๆไปนะครับ แปดพัน บาทถ้วนนะครับ แปดพัน บาทถ้วนพร้อมจัดส่งให้นะครับทุกรายการรับประกันพระแท้นะครับชอบองค์ไหนโทรมาปิดก่อนได้เลยนะครับวันนี้หลายๆองค์ราคาเบาๆสมเหตุสมผลนะครับมีพระเครื่องอยากปล่อยเปลี่ยนเป็นเงินคุณทักผมมาได้ส่งรูปภาพชัดๆนะครับผมถูกใจจะรีบติดต่อกลับไปวันนี้ ลองพิจารณาดูครับถูกใจแบ่งกันไปบูชาครับสวัสดีครับ